รถลงแล้วก็เป็นแมวน้อยมาต้อนรับเลย ไปลูกหลาไปกินข้าวปะ มาพี้มา มาพี้มา ตามแม่มาเร็วๆ กับข้าวอยู่นี่ กับข้าวอยู่นี่ มา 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 ตามมาเร็ว มา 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 แม่ มื้อนี้อยู่ครบบ่น้อ มาเร็ว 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 นี่ถ้วยของลูก อึบ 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 มานี่มา มานี่มา มา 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 มาเร็ว เร็ว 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 ชึบ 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 มื้อนี้พากันย้ายมาอยู่กุฏิแม่ชี เด้อ ลูกหลาอย่าข่มโทรศัพท์แม่เด้อ อ่ะ พี่ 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 แม่เอาให้เด้อ เดี๋ยว หิวแล้ว หิวแล้ว ดำ ดำ พี่ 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 กับข้าวอยู่นี่ โอ้ย หิวแฮงแล้ว หิวแฮงแล้ว เออ มา มา ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ อ่ะ อ่ะ ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้า แมว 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 เอากินนำกันลูก กินนำกัน เอา กินนำกัน แย่งกันเด้อ อ่ะ ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้า เมียว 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 ลูกอ่ะ ข้าว อันนี้น้ำ อาหารเม็ดไหนที่ไปใส่เนาะ มา มา มากินแล้ว มา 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 มาแม่ มากินแม่ อ้าว นี่อาหารเม็ดนี่ก็ได้ มา มา อ่ะ อันนี้นี่นะ เห็นปะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยว โอ้ กินไปเด้อ แม่ไปเฮ็ดงานกันเด้อ ปล่อยให้น้องกินข้าวจ้า จะได้ไปดำนาแล้ว แล้วมื้อหน้าค่อยสิมาใหม่